โอปป้าที่ไหนเนี่ยถ้าลิซ่าเกิดเป็นผู้ชายก็จะหล่อประมาณนี้ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆ ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่งถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ และภาพที่ทำเอาเหล่าบลิงถึงกับร้องกรี๊ดเมื่อมีมือดีตัดต่อภาพของลิซ่าในลุคชายหนุ่ม ซึ่งต่างมีแฟนๆเรียกว่าโอปป้า เพราะมุมนี้ถือว่าหล่อแบบฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ จะเป็นหญิงก็สวยเป็นชายก็หล่อมาก